วันนี้นะคะเฟิร์นจะบินไปที่ HongKong ค่ะ ขณะนี้นะคะเวลา 4 ทุ่ม ป่ะ เฟิร์นอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ คือตอนนี้จะ 5 ทุ่มแล้วเธอ คือแบบคนเยอะมาก แล้วก็น้องชายไปรออยู่ที่ตัวโรเรียบร้อยแล้ว น้องบอกว่าคนเยอะมาก วันนี้นะคะเฟิร์นจะบินไปที่ HongKong ค่ะ ก็เอาง่ายๆเขาเปิดประเทศแล้ว เราต้องไปมูสักหน่อย เดี๋ยววันนี้พาไปมูกันนะ มันจะเป็นทริปไปเช้าก็คือ flight บินของเราคือตอนตี 2ค่ะ แล้วเราก็กลับมาตอนประมาณ 3 ทุ่ม Oh my god คนเยอะมาก ผู้ชายมานะคะ เตรียมพร้อมมาก
แต่งตัวแบบแจ็คสันหวังเลย
อ๋อเหรอ อันนี้คือแจ็คสันหวัง โอเค แต่หมวกเป็นทีมอะไร หมวกไม่ใช่ทีมหวัง นี่นะคะ ได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เรามีบัตรเข้าเลาส์นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเข้าเลาส์กันป่ะ ไหนบอกสิตื่นเต้นไหมนั่ง business ครั้งแรก
หิวข้าวมากกว่าครับตอนนี้
ถึงแล้ว ไกลจุงเบย มาอยู่ตรงข้ามกับ D6 นะ
ไกลมาก
โคตรไกลเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นสายการบินแบบต่างประเทศอะมันก็เลยต้องมารวมๆกัน มันไม่ได้เป็นสายการบินหลัก ก็ว่าทำไมรู้แปลกๆ เข้าผิดเรานะคะ คือมันเป็นไม่เข้าเราเหมือนกัน แต่ว่ามันสำหรับ first แต่ว่าเราอะเป็น business เขาเพิ่งแบบปรับปรุงใหม่นะคะ ก็ยังไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวไปหาโต๊ะก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกัน เราเริ่มจากทางซ้ายมือนะคะ ก็จะมี อันนี้เป็นไอศครีมค่ะ แล้วก็มีพับ เปียงครัวซองนะคะ แล้วก็มีชา สลัดกับผลไม้ เราเริ่มมาผิดฝั่งนี่หว่า ขนมปัง เฮ้ย เราจะบอกว่าอันเนี้ยอร่อย คือเหมือนมันเหมือนเป็นขนมปังที่ไม่มีอะไรใช่ปะ แต่มันใส่ชีสไปเต็ม <laughs> กินแฮมนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ อันนี้เป็นเกี๊ยว ของเกี๊ยวกุ้งค่ะ แล้วก็ข้าวมันไก่ มีผัดผักรวมนะคะ อันนี้ซุปสตูหมู เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวเราจะกินอันนี้ เดี๋ยวเราจะกินอันนี้ อันนี้เป็นซุปครีมเห็ดค่ะ อย่างนี้นี่เอง อันนี้ก็มีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็มีทั้งแบบน้ำองุ่นน้ำส้มเนาะ แล้วก็ <laughs> อันนี้ปิดเซ็นเซอร์ไว้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มีพวกน้ำดื่ม ก็จะมีแบบทั้งเบียร์ทั้งน้ำเปล่า น้ำอัดลม โอ้ครบอยู่นะ โอเคนะ คืออาหารที่เราเลือกมา อันนี้ก็คือ น้องชายดิฉันหมดเลยค่ะเพราะดิฉันมีแค่นี้ เอาละค่ะ ของเราเลี้ยวซ้ายจี้นี่คือที่นั่งของเราสองคน นี่เป็นที่นั่งของ Hong Kong แอร์ไลน์นะคะ เขาจะมีผ้าห่มให้แล้วก็มีหมอนให้1ใบเนาะ ข้างๆก็เป็นที่ใส่ขวดน้ำ แล้วก็อันนี้มันเอาไว้ปรับเบาะค่ะ นี่ไว้ให้นอนราบได้ มันก็จะมีที่แขวนเสื้อ อันนี้เดี๋ยวเราปรับมาเป็นโต๊ะอาหาร เก็บรองเท้าของเราไว้ตรงนี้ ทาดา คึบ คึบ พอชั่นอาหารนะคะ ก็จะมีครัวซองเนาะ แล้วก็เขาจะแบบให้แยมสตรอเบอรี่มาเป็นกระปุกนี้เลยนะ take away ได้ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ พร้อมกับองุ่นเม็ดใหญ่มากคนสั่งไอ้ตัวนี้ไป คือก๋วยเตี๋ยวหลอดแหละ ไม่อยากจะบอก <laughs> เดี๋ยวลองดูกัน ข้างในมันเป็นกุ้งแบบนี้ วิธี vlogger หลับสบายไหมครับ
สบายครับ
ไม่ <laughs> ได้ตื่นมากินอะไรเลย เดี๋ยวเราไปตม.กันนะคะ คือเครื่องมันถึงกันเวลาครึ่งชั่วโมง ประเด็นก็คือวัดเปิด8 โมง <laughs> ตอนนี้ก็คือ ตี 5:30 โอ้ย เราออกมาจากตม.เรียบร้อยนะคะ ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือมัน6 โมง <laughs> ร้านติ่มซำที่เราจะไปกินก็คือเปิด
อืม
8 โมงครึ่ง แต่ว่าคิดว่าถ้าเราเข้าในเมืองคงใช้เวลาประมาณแบบเกือบชั่วโมงอยู่ คือ plan วันนี้ของเราคือเดี๋ยวเราต้องไปหาด Repulse Bay กับวัดแชกง อันนี้คือต้องไปแน่ๆนะคะ แต่ว่าที่เหลือก็คือเป็น free day trip ให้เดินตามไอ้ลูกศรที่เป็นแบบตัว MRT มานะคะ คือรูปรถไฟ คือเดินออกมาปุ๊บ ก็คือจะเจอเลย ไปซื้อตั๋วกัน รถไฟดีมากค่ะ อันนี้เป็นรถไฟ express นะคะ วิ่งเข้าไปสู่เซ็นทรัลเนาะ ที่แรกที่เราไปอ่ะจะเป็นหาด Repulse Bay นะคะ ก็คือเป็นหาดที่ไหว้เจ้าแม่กวนอิมกับดูวิวทะเลนั่นแหละ ทีนี้เวลาไปอ่ะมันก็คือต้องนั่งไอ้สายสีเขียวที่เป็น express ตรงเนี้ย เสร็จปุ๊บพอถึงตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อรถบัสไปที่หาดนะคะ ก็เลยทำให้เราต้อง direct มาตรงนี้ ก็ค่าเดินทางสำหรับแบบไอ้รถไฟที่อยู่ตรงเนี้ยก็คือเที่ยวเดียว 115 บาทนะคะ ไม่ใช่บาท 115 ดอล เออ เหมือนเราจะพลาดรถบัสอีกคันหนึ่ง คือเมื่อกี้นะคะ แบบว่าตอนขึ้นรถบัส อันนี้เป็นบัสแบบเหมือน น่าจะไม่ใช่แค่บัสท่องเที่ยวอะ คือเหมือนบัสในเมืองเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันใช้เงินสดไม่ได้ เราต้องใช้บัตรกัน คือมันต้องเดินไปอีกประมาณ 400 เมตรค่ะทุกคน แล้วก็ลมแรงมาก ไม่กล้าหลับเลยค่ะ เพราะว่าเขาขับซิ่งมาก แล้วก็ <laughs> ขับเหมือนรถเมล์สาย 8อะ นึกออกเปล่า <laughs> คือน้องชายเฟิร์นบอกว่าอะไรนะ ถังขยะเยอะมาก พัทยาเป็นยังไงนะ
อืมหายาก
<laughs> ปกติคิวกินกาแฟไหม
ไม่ค่อยนะ
หรอ เธอใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งกาแฟหรอ
ใช่ <chuckles>
เธอเก่งจังเลย <laughs> คือเฟิร์นอะรู้จัก Lipao Bay จากการที่แบบมีครอบครัวหนึ่งอะเขามาแก้บนเว้ย คือเขาไม่ใช่เชิงมาแก้บนอะเหมือนเขามาไหว้ขอบคุณว่าแบบทำให้เขาอะได้สามีที่ดีแล้วก็เขาได้ลูก ก็แบบบังเอิญได้เจอพี่คนไทยตรงนั้นใช่ปะพี่เขาบอกว่าน้องตรงนั้นน่ะมันจะมีเทพหลายองค์ เพราะว่า มันจะมีความแบบฮวงจุ้ยอะเดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง นี่ค่ะเราเดินมาถึงแล้วนะคะนี่นะคะ ในวัดก็จะประกอบด้วยนี่แหละค่ะ องค์เจ้าแม่กวนอิมในตำนานเนาะที่เขาบอกว่ามาขอพรขอลูกกันนะคะ เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมที่หันเข้าสู่ทะเลนะคะ นี่เห็นไหมก็คือหน้าเป็นทะเลหลังเป็นภูเขา แล้วก็จะมาดูก่อนว่าในนี้เวลาเขาขอพรเขาจะขออะไรบ้างก็องค์แรกเลยค่ะ องค์นี้คือเฟิร์นอะจำชื่อไม่ได้นะเฟิร์นขอโทษ คือองค์เนี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมาขอลูกกันคือใครอยากได้ลูกชายลูกสาวก็คือลูบเอาเลย เขาบอกว่าลูกที่ได้จากองค์เนี้ยก็จะเป็นลูกที่แบบสุขภาพดีแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็นำพาทรัพย์สินความเจริญมาให้นะ อันที่สองก็คือเหมือนเขาตั้งเป็นสำหรับฮวงจุ้ยสำหรับเงินสมัยก่อนนะคะ เป็นถ้วยเงินใช่ไหมวิธีการก็คือเราไปลูบเงินก้อนใหญ่ๆข้างบน กำไว้แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในกระเป๋าของเรานะคะ ก็คือเวลาลูกก็คือขอพรว่าขอให้เงินทองไหลมาเทมาเข้าสู่กระเป๋าลูก ส่วนองค์นี้เป็นองค์ที่เขาเอาไว้ปัดเป่าเรื่องของสุขภาพนะคะ คือปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตออกไปจากตัวสุขภาพของเรา เพราะฉะนั้นองค์นี้เขาเรียกเป็น God of Health เนาะ เวลาขอพรก็จะลูบเขาแล้วก็ลากลงมาตรงบริเวณนี้นะคะ บอกว่าแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้สุขภาพเราเป็นยังไงของปีนะ ทีนี้มันก็จะมาถึงองค์ใหญ่ก็คือ เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมคะ จริงๆอาจจะเห็นว่าองค์เจ้าแม่กวนอิมอ่ะเขาจะมีองศาวางตามฮวงจุ้ยคือเหมือนศาสตร์ของ HongKong อะค่ะเขาจะเน้นเรื่องฮวงจุ้ยเป็นหลักแล้วก็เรื่องขององศาใช่ปะจะสังเกตว่าเวลาไหว้อะค่ะเขาก็จะไม่ได้ไหว้ตามที่แบบ เขาจะไม่ได้แบบมายืนตรงบันไดอะไรอย่างงี้นะเขาจะมีจุดไหว้ตามองศาของเขาเห็นไหมคือจะมีจุดแดงกับจุดขาว จุดแดงอะเป็นจุดที่แบบองศาดีที่สุดจุดรองลงมาก็คือจุดขาวก็คือเผื่อไว้แบบไหว้ได้2คนอารมณ์ประมาณนี้เวลาไหว้นะคะวิธีการไหว้ก็คือว่าเราไปยืนตรงจุดอะสมมติเรายืนจุดแดงใช่ไหมหันไปมองสบตาเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วเราก็ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรา ตั้งจิตอธิษฐานคือตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วก็ขออธิษฐานไปว่าเราต้องการสำเร็จเรื่องอะไรเขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่นั่งสำหรับมุมสำหรับการรับทรัพย์ ฉะนั้นมันก็จะมีเขาก็จะมีจุดไหว้ นี่ ตรงนี้เลยปึ๊กพีคกว่าใดๆนะคะ ก็คือเดินมานี่ค่ะ <laughs> มีภาษาไทยให้ด้วย <laughs> เสร็จจากข้างบนนะคะ ข้างล่างจริงๆก็จะมีองค์ยิบย่อยนี่ เดี๋ยวเรามาไล่เก็บไหว้ทุกองค์เนาะ คือเฟิร์นก็จำไม่หมดอะว่าแต่ละองค์อะไรบ้าง <laughs> แล้วก็ตรงกลางนี่จะมีหิน เป็นเทพสำหรับเขาบอกว่าเป็นเทพสำหรับคู่อะเขาชื่ออะไรวะภาษาจีนอะค่ะเราจะมายืนจุดตรงกลางนะคะ แล้วก็หันหน้าออกไปทางนี้ แล้วก็ยืนทำสมาธิกันเพื่อ รับพลังนะคะว่าจะมีเหมือนมีพลังที่ดีไหลเวียนเข้ามา หนึ่งในเทพที่เขาแบบว่ามาขอกันบ่อยนะคะ <laughs> ก็คือองค์นี้ค่ะ เห็นไหม <laughs> นี่เทพด้ายแดงนะนี่ ไม่อยากจะบอกนี่เห็นไหมวิธีการนะคะ วิธีการก็คือเหมือนเรายืนขอเขาว่าแบบเราอยากได้คู่ครองแบบไหน แล้วเวลาเราอยากได้คู่ครองแบบไหนใช่ไหมตั้งจิตอธิษฐานครั้งเดียว แล้วก็ ตอนที่เราขอเช่นขอคนที่เป็นคนดีก็คือวน รูปหินหนึ่งรอบว่าขอคนแบบไหน จบให้ขอแบบหนึ่งความเป็นไปได้ <laughs> ความเป็นไปได้ด้วยนะสองก็คือขอแบบเหมือนใจความต้องกระชับสามอย่าเกิน3ข้อ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ทำการกลับมาที่ไอตัวสถานีที่เป็นตัว exchange ระหว่างแบบ Airport Express กับตัวMRT นะคะ เดี๋ยวเราจะ นั่ง MRT เราจะไปลงสถานีที่ชื่อว่า Prince Edward ค่ะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันมีร้านติ่มซำร้านหนึ่ง เขาบอกว่าอร่อยชื่อวันติ่มซำก็คือจริงๆอ่ะไปหารีวิวมาแหละ น้องชายบอกอยากกินก็เลยกะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวเช้ากันอีกรอบหนึ่งก่อนนะ เราอ่ะจะไปหลายที่ใช่ป่ะ เราก็เลยต้องซื้อบัตร one day ticket ที่เป็นสำหรับของที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ MTR ไม่ใช่ MRT MTR ทีเนี้ยมันจะไม่ได้ขายอยู่ชั้น
MTR
MTR นะคะ มันจะขายอยู่ชั้นเดียวกับที่เราซื้อแบบไอ อะไรนะ Airport Express ก็คือมาตรงนี้เลยตรง Customer Service แล้วก็บอกเขาว่าแบบ ต้องการซื้อ one day ticket นะคะ เราว่าแบบว่านักท่องเที่ยวยังกลับมาไม่เต็มที่เว้ย มันก็เลยแบบว่า <laughs> ไม่ได้แออัดมากจริงๆนะ ถึงแล้วนะคะ สถานี Prince Edward Station นะคะ เดี๋ยวเราออกประตู A กันปะ ร้านมันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ไป ก็นี่ค่ะมันมีเมนูอ๋อ好谢谢谢谢谢ในเมนูแผ่นป้ายอ่ะมันมีภาษาจีนแล้วก็มีภาษาอังกฤษอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันก็มีตัวเลขเว้ยแต่ว่าในเมนูติ๊กอ่ะมันมีแต่ภาษาจีนแต่ว่ามันมีตัวเลขเหมือนกันเมื่อกี้ก็คือเขารู้ว่าเราเป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาก็เอาเมนูที่เป็นเมนูรูปภาพมาให้นี่ไง น่ารักไหม เฮ้ย แกมันมีภาษาไทยด้วย คือเราก็อยากจะรอให้มันมาเยอะๆแล้วถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ว่า คนขออนุญาตอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะอันนี้คือเกี๊ยว <laughs> ขอกินก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไล่ๆถ่ายให้ เราสั่งไปทั้งหมด9อย่างนะคะระหว่างที่
ปริมาณขนาดเนี้ย
คือแต่ว่า ดู คือมันใหญ่เว้ยดูเทียบกับมือเรามันใหญ่นะ สุดท้ายอ่ะอันนี้ของหวานอันที่9 เมื่อกี้นะคะเขาเอาอันนี้มาให้มันเหมือนน้ำพริกเผาบ้านเขาอ่ะใส่กับซอสพริกเว้ย แล้วคือเราก็งงว่าเขาเอามากินกับอะไรก็เลยถามเขาว่ากินกับอะไรคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่ากินกับพวกแบบของนึ่งแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ฮาเก๋าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องกินกับไอ้สองอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยชิมดิว่ามันเป็นยังไง มันตัดเลี่ยนปะ
อืม ได้อยู่นะ
อ๋อคือถ้ากินอันนี้อย่างเดียวมันเลี่ยนเขากลัวเราเลี่ยนมันน่าจะตัดเลี่ยนดีเพราะว่ามันเผ็ดๆหน่อยเนาะ
มันเป็นเผ็ดๆออกเผ็ดมากกว่า
เออ ค่าเสียหายนะคะ <laughs> ความพีคก็คือ cash only <laughs> เมื่อกี้นะคะเกิดเหตุฉุกเฉินเล็กน้อยก็คือว่าจริงๆอ่ะเรากินเสร็จแล้วใช่ไหมจะบอกว่าหลังกินเสร็จอ่ะก็คือ แบบเดินมึนๆงงๆเพราะว่ามันอิ่มมาก แม้กระทั่งตอนนี้ก็คือยังง่วงอยู่เลยเพราะว่าอิ่มจริงคือให้แน่นจริงคิดว่าถ้าใครมาก็แนะนำไปโดนร้านนี้นะคะเพราะว่าเขาก็คุณภาพอ่ะคือให้เยอะให้เยอะจริงแหละ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อธูปเทียนก่อนแล้วก็ ไปไหว้ เติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะวิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยไปให้เขาจุดไฟให้และอันเนี้ยให้เขียนชื่อตัวเองนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็สิ่งที่ต้องการให้ทำให้สำเร็จนะคะเสร็จปุ๊บพอเขียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะเอาธูปเทียนที่จุดมาแล้วเนี่ยมาให้เราไหว้เนาะอยากจะบอกว่าเขามีพาร์ทดูดวงด้วยนะคะ คือเมื่อกี้ไอคิวถามว่าอะไรนะทำไมเขาต้องจุดธูปกันใหญ่ๆใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
แบบธูปใหญ่ๆแบบอย่างนั้นแบบบางคนเขาธูปใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนศาสตร์ฮวงจุ้ยจีนอ่ะเขาจะมีความเชื่อว่า ควันนะคะมันจะทำให้เกิดแบบเหมือนคลื่นสักอย่างหนึ่งเหมือนไปกระทบคลื่นที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะเหมือนเราจะได้สื่อสารกับเทพได้นานขึ้นอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะคะ แล้วเราก็กลับมาสู่ ไลน์ของ MTR นะคะ คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ซิมจาสุยกัน แต่ว่าคงไปหาร้านแบบ ร้านกาแฟนั่งชิลๆอะไรเงี้ยรอตอนเย็นแล้วก็กินข้าวแล้วเดี๋ยวกลับกัน ตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยแล้วนะคะ สภาพคือเหนื่อยสุดๆเลย <laughs> กลับบ้านนอนถึงประเทศไทยตอนนี้ประมาณน่าจะเที่ยงคืนปะ 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนเนาะเดี๋ยวทริปหน้าเนี่ยเฟิร์นจะพาไปดูซินแสนะคะ
เที่ยงคืน
<laughs> ที่จะเอาไปตกแต่งบ้านปกติเราแบบจะตกแต่งบ้านเราต้องดูซินแสก่อน เดี๋ยวจะอธิบายว่าขั้นตอนเป็นยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย <laughs>